ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกับทุกท่านนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน episode ที่ หก ของซีรีส์ดนตรีแล้วก็ผลกระทบในฝ่ายจิตวิญญาณของพวกเรานะครับ ซึ่งใน episode นี้นะครับก็จะเป็นการต่อเนื่องมาจากเนื้อหาของ episode ที่แล้วนะครับ ซึ่ง episode ที่แล้วเนี่ยผมได้พูดถึงความสำคัญของบทเพลงของการนมัสการนะครับ แล้วก็มี standard หรือว่ามาตรฐานอะไรบ้างนะครับ ที่เราสามารถใช้เพื่อในการคัดแยกคัดกรองหรือว่าตัดสินเพลงของการนมัสการได้ เพลงของการนมัสการนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ มีความสำคัญในฐานะของเพลงที่เราใช้ในการนมัสการพระเจ้า ใช้ในการบอกเล่าความเชื่อของเรา แล้วก็สะท้อนสภาพของจิตใจของเราที่มีต่อพระเจ้า สะท้อนความสัมพันธ์ ความรักนะครับที่เรามีต่อพระผู้สร้างของเรา บทเพลงของคริสเตียน หรือว่าบทเพลงที่ใช้ในการนมัสการ จึงไม่สามารถที่จะเป็นเพลงอะไรก็ได้ หรือว่าจะมีเนื้อหายังไงก็ได้ หรือว่าจะถูกร้องไปในทิศทางไหนก็ได้นะครับเรามี standard เรามีมาตรฐานในการชี้วัดว่าอะไรคือเพลงคริสเตียนที่ถูกต้อง ซึ่งใน episode ที่แล้วนะครับผมถ้าใครยังจำกันได้นะครับ ผมได้มีมาตรฐานที่เรียกว่า M U S I C นะครับ M U S I C ซึ่งผมก็ได้ยกตัว M กับตัว U ไปแล้วนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของความหมาย meaningful นะครับตัว M เพลงของพระเจ้านั้นควรเป็นเพลงที่มีความหมายชัดเจน ไม่ถูกปิดบังหรือว่าบิดเบือนด้วยองค์ประกอบของดนตรีหรือว่าองค์ประกอบด้านอื่นๆนะครับ แล้วก็ตัว U นะครับที่ผมได้กล่าวไปแล้วก็คือคำว่า untainted นะครับ ซึ่งก็คือการที่บทเพลงนมัสการนั้นนะครับ ไม่ถูกกลบหรือว่าบิดเบือนโดยกระแสหรือว่าแนวคิดหรือว่าค่านิยมของทางโลกนะครับ ในวันนี้นะครับ episode หกของเรานะครับ ผมก็จะยกมาอีก สอง มาตรฐานจากมาตรฐาน M U S I C นะครับ นั่นก็คือตัว S ซึ่งก็คือคำว่า spiritual นะครับ spiritual ก็คือเป็นบทเพลงที่สื่อตรงไปหาจิตวิญญาณนะครับ กับตัว I นะครับก็คือ inspirational นั่นก็คือการที่บทเพลงของพระเจ้านั้นมีเนื้อหาในการยกชูจิตใจนะครับ ยกชูจิตวิญญาณของคน แล้วไม่ทำให้อารมณ์หรือว่าจิตวิญญาณของผู้ฟัง หรือว่าของผู้ร้องเองนะครับ ต้องตกต่ำแล้วก็ถดถอยลงนะครับ มาเริ่มกันที่มาตรฐานตัว S กันก่อนเลยนะครับ ตัว S หรือ spiritual นะครับ spiritual not carnal นะครับ ก็คือเป็นเพลงที่เน้นไปทางเรื่องราวของจิตวิญญาณนะครับ แล้วก็ไม่ได้กระตุ้นความต้องการหรือว่าปลุกเร้าตัณหาของเนื้อหนัง ซึ่งคำนิยามหรือว่า definition ของ องค์ประกอบตัวนี้นะครับผมมาตรฐานตัวนี้ก็คือ บทเพลงของคริสเตียนนั้นนะครับควรเป็นบทเพลงที่ยกชูจิตใจของมนุษย์และยกชูรวมทั้งสนับสนุนคุณธรรมของมนุษย์นะครับและไม่ใช่บทเพลงที่กระตุ้นหรือว่าปลุกเร้า ตัณหาเนื้อหนังแล้วก็ความรุนแรงในพฤติกรรมของมนุษย์นะครับ ซึ่งผมได้เคยกล่าวเอาไว้แล้วนะครับใน episode ที่สองนะครับถ้าเกิดใครยังจำกันได้นะครับว่าเรามีสงครามเกิดขึ้นสงครามระหว่างสองฝ่ายนะครับที่ผมได้ยกไปก็คือใช้ตัวอย่างของสุนัขนั่นเองก็คือสุนัขฝ่ายจิตวิญญาณนะครับที่เป็นตัวแทนของฝ่ายพระเจ้ากับสุนัขฝ่ายเนื้อหนัง ที่เป็นตัวแทนของตัณหาราคะแล้วก็ธรรมชาติความบาปของตัวเราเอง นะครับแล้วผมได้กล่าวเอาไว้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่อสู้ด้วยกันตลอดเวลาหมาสุนัขฝ่ายจิตวิญญาณก็ต่อสู้กับสุนัขฝ่ายเนื้อหนังอยู่ ทุกครั้งนะครับผ่านตัวเลือกในชีวิตประจำวันของเรา แล้วผมก็ยังได้บอกนะครับว่า สุนัขที่ชนะนะครับตัวที่ชนะฝ่ายที่ชนะก็คือฝ่ายที่เราเลือกที่จะป้อน อะไรก็ตามเข้าไปนะครับในตัวเรา ถ้าเกิดเราเลือกที่จะป้อนตัณหาราคะของเราผ่านสิ่งที่เราดูหรือสิ่งที่เราฟัง สุนัขฝ่ายตัณหาราคะฝ่ายเนื้อหนังก็จะเป็นผู้ชนะ หรือก็คือฝ่ายซาตานแล้วก็ตัณหาราคะความบาปของมนุษย์ก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองกับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับถ้าเราป้อนสิ่งที่เป็นจิตวิญญาณสิ่งที่บริสุทธิ์เข้าไปทุกวัน สุนัขฝ่ายจิตวิญญาณหรือก็คือกองทัพฝ่ายพระเจ้า ก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ ทีนี้ครับข่าวร้ายก็คือ ในหลายๆครั้งนะครับแม้แต่ในการนมัสการหรือว่าในการที่เราแสดงออกซึ่งความรักที่เรามีต่อพระเจ้าผ่านบทเพลง เรากลับป้อน สุนัขฝ่ายเนื้อหนังไปด้วย คนของพระเจ้านะครับเมื่อเขาร้องเพลงเมื่อเขานมัสการในยุคนี้นะครับมันเป็นที่นิยมที่พวกเขาปลุกเร้า อารมณ์ปลุกเร้าตัณหาปลุกเร้าความต้องการของตัวเองผ่านบทเพลงถึงแม้ว่าบทเพลงนั้นจะเรียกตัวเองว่าเป็นเพลงคริสเตียนหรือเป็นเพลงนมัสการก็ตาม นะครับ เราเอา สุนัขฝ่ายเนื้อหนังเราป้อนสุนัขฝ่ายเนื้อหนังในการนมัสการของเรา ทั้งๆที่พระเจ้านะครับได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า ฝ่ายพระเจ้า กับฝ่ายเนื้อหนังตัณหานั้น เป็นฝ่ายที่มารวมกันไม่ได้นะครับ ถ้าผู้ใดรักโลกความรักต่อพระบิดาไม่ได้อยู่ในคนผู้นั้นนะครับพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สอง นะครับ ข้อสิบห้ากับสิบหกนะครับเพราะว่าสารพัดสิ่งซึ่งมีอยู่ในโลกคือตัณหาของเนื้อหนังตัณหาของตาและความเย่อหยิ่งในชีวิตไม่ได้เกิดจากพระบิดาแต่เกิดจากโลกนะครับ บอกอย่างชัดเจนนะครับถึงสิ่งที่ อยู่คนละขั้วกันนะนั่นก็คือในฝ่ายพระเจ้ากับตัณหาราคะที่มีอยู่ทางโลก และใครก็ตามที่เลือกที่จะยืนทางโลกคนคนนั้นไม่มีความรัก ต่อพระบิดาอยู่ในผู้นั้นนั่นเอง นะครับสิ่งสารพัดที่มีอยู่ในโลกเกิดมาจากโลกและไม่ได้เกิดมาจากพระบิดา ยากอบบทที่สี่ข้อที่สี่ก็ได้บอกเอาไว้นะครับถึงการเป็น มิตรสหายหรือว่าการเข้าร่วมกับฝ่ายทางโลก นะครับท่านไม่รู้หรือว่าการเป็นมิตรกับโลกนั้นคือการเป็นศัตรูกับพระเจ้าเหตุฉะนั้นผู้ใดใคร่เป็นมิตรกับโลกผู้นั้นก็เป็นศัตรูของพระเจ้า แล้วก็สนับสนุนโดยพระธรรมหนึ่งยอห์นที่ผมได้อ่านไปนะครับว่าสิ่งที่เกิดมาจากโลกก็คือตัณหาของเนื้อหนังตัณหาของดวงตาแล้วก็ความเย่อหยิ่ง แล้วในยากอบบทที่สี่ก็ได้บอกนะครับว่าใครก็ตามที่เป็นมิตรกับทางโลกและสิ่งที่มีอยู่ในโลกก็คือตัณหาราคะทั้งหลายความเย่อหยิ่งในชีวิตถ้าเราเลือกที่จะเป็นมิตรกับสิ่งเหล่านั้นถ้าเราเลือกที่จะเชื้อเชิญหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านั้น เราก็เป็นศัตรูของพระเจ้าเราก็เลือกที่จะเป็นศัตรูของพระเจ้านะครับ แต่ปัญหานะครับอย่างที่ผมได้กล่าวเอาไว้นะครับคนของพระเจ้านักร้องเพลงของพระเจ้าศิลปินที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนของพระเจ้า พวกเขาได้เชื้อเชิญกระแสของเนื้อหนังกระแสของสิ่งที่มีอยู่ในโลก ค่านิยมของทางโลกเข้ามาแม้แต่ในช่วงเวลาที่เขากำลังพูดถึงพระเจ้าหรือว่าในช่วงเวลาที่เราอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าในช่วงของการนมัสการ สองสิ่งนี้นะครับสองฝ่ายนี้เป็นฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกันอย่างชัดเจนอยู่กันคนละขั้วแล้วเมื่อเราเลือกที่จะยืนฝั่งใดฝั่งหนึ่งเราก็เป็นศัตรูกับอีกฝั่งตรงข้าม ดังนั้นเพลงของพระเจ้านะครับเมื่อเราเลือกที่จะเป็นคนของพระเจ้าแล้วเราไม่สามารถเชื้อเชิญ อำนาจของเนื้อหนังให้เข้ามาผสมปนเปอยู่กับไลฟ์สไตล์หรือว่าแนวทางการดำเนินชีวิตของเราที่ เราประกาศตัวเองว่าเป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้าไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราเลือกที่จะเชื่อในพระเจ้าแต่ยังเชื้อเชิญเนื้อหนังเชื้อเชิญตัณหาราคะอยู่ ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่เราต้องการ ก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ยังมีอีกความนิยมประเภทหนึ่งนะครับที่ผู้คนมากมายใช้กัน นะครับบรรดาพ่อแม่ที่มีลูกมีหลานหรือว่าบรรดา ผู้ดำเนินการกิจการของโบสถ์หรือว่าผู้ที่จัดการโบสถ์นะครับพวกเขาอาจจะบอกว่า พวกเราใช้เพลงเพื่อการดึงดูดคนพวกเราใช้เพลงเพื่อการเรียกคนเข้ามาพระเจ้าให้มากขึ้น แล้วในการที่พวกเขาทำเช่นนั้นพวกเขายินยอมที่จะลดความสำคัญของความเป็นจิตวิญญาณลงแล้วไปกระตุ้นปลุกเร้าอารมณ์มากขึ้นนะครับ ผมขอบอกแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดเราใช้เพลง ที่มีเนื้อหาทางโลกหรือว่ามี องค์ประกอบที่มีความเป็นทางโลกมากเกินไปแล้วหวังจะให้คนฟังได้รู้จักกับพระเจ้าได้รู้จักกับพระผู้สร้างของเราผมว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องในความเชื่อทั้งของตัวเราแล้วก็คนที่คิดจะฟัง ถ้าเกิดพวกเขามองว่าถ้าเกิดคนที่จะฟังนะครับบอกว่าฉันจะเข้าโบสถ์หรือฉันจะเชื่อพระเจ้าผ่านบทเพลงที่ฉันฟัง นะครับผมว่ามีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องในความเชื่อของพวกเขา แล้วถ้าเกิด คนของพระเจ้านะครับพยายามใช้เพลงที่กระตุ้นเนื้อหาที่เป็น เนื้อหนังหรือว่ากระตุ้นอารมณ์กระตุ้นตัณหาเพื่อที่จะเรียกคนข้างนอกเข้ามา ผมว่าคนของพระเจ้าเหล่านั้นก็ควรที่จะได้รับการทรงนำจากพระเจ้าเช่นกัน ความนิยมของทางโลกไม่มีวันพาใครสักคนเข้าหาพระเจ้านะครับการที่ใครสักคนจะเข้าหาพระเจ้าคือคนคนนั้นได้เห็นความรักสง่าราศีและพระเมตตาที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไม่ใช่ด้วยบทเพลงหรือว่าไม่ใช่เพราะว่า สื่อมีเดียใดๆที่เรา ประกาศหรือว่าที่เราใส่ใน YouTube หรือว่าที่เราเปิดออกไปแต่เป็นเพราะว่าคนคนนั้นได้เห็นพระเจ้าในชีวิตของเขาจริงๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราพยายามที่จะดึงคนทางโลกเข้ามาหาพระเจ้าแต่เพลงที่เราใช้เป็นเพลงของทางโลกคิดว่าเขาจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นหรือเปล่าครับ เขาอาจจะมีแต่หลุดหายออกไปมากขึ้นก็ได้ หรือบางทีแล้วแม้แต่คนของพระเจ้าเองก็อาจจะหลุดหายออกไปจากคริสตจักรของพระเจ้ามากขึ้นใครจะรู้ นะครับแต่ความนิยมของทางโลกนะครับค่านิยมของทางโลกไม่มีวันพาใครสักคนเข้ามาพระเจ้า เพลงของพระเจ้าควรเป็นเพลงที่เปี่ยมล้นไปด้วยจิตวิญญาณนะครับพระเจ้าเองเป็นจิตวิญญาณนะครับพระคัมภีร์ยอห์นได้บอกเอาไว้แบบนั้นนะครับ และถ้าเกิดเราอยากที่จะยกชูพระเจ้าขึ้นเราต้องยกชูพระเจ้าในเชิงของจิตวิญญาณ เพื่อดึงคนมากมายเข้าหาพระองค์ไม่ใช่การที่เราประกาศเรื่องราวของพระเจ้าแต่เรายกชูเนื้อหนังแล้วก็ตัณหาเป็นแบบนั้นคงไม่ถูกนะครับ การนมัสการพระเจ้านะครับคือการนมัสการด้วยวิญญาณและความจริงนะครับพระธรรมยอห์นบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่ได้บอกเอาไว้นะครับ คือเมื่อผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้องจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณอย่างที่ผมได้กล่าวเอาไว้นะครับพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะครับ ผู้ที่นมัสการพระเจ้าหรือผู้ที่บอกเล่าข่าวประเสริฐของพระเจ้าในบทเพลงของพวกเขา ต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณ ไม่ใช่ด้วยเนื้อหนังนะครับจิตวิญญาณคือเครื่องบูชาที่พระเจ้าพอพระทัย พระเจ้าพอพระทัยเมื่อจิตวิญญาณของผู้ที่เชื่อในพระองค์ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนกับพระองค์มากยิ่งขึ้น พระเจ้าเสียพระทัยเมื่อผู้ที่เชื่อในพระองค์นะครับฝักใฝ่เนื้อหนังแล้วก็ตัณหา ดังนั้นในการที่เราจะนมัสการพระเจ้านะครับเราต้องใช้ จิตวิญญาณของเราในการนมัสการ เหตุผลของการนมัสการนะครับคือการยกชูจิตวิญญาณของผู้ที่เชื่ออย่างเราแต่ละคนให้เข้าใกล้พระเจ้ามากยิ่งขึ้นเพื่อที่เราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเหมือนที่พระเจ้าได้สัญญาเอาไว้ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สามนะครับข้อสิบแปด ซึ่งในการที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฝ่ายจิตวิญญาณของเราให้ใกล้กับพระเจ้ามากขึ้นเนี่ย แน่นอนว่าเนื้อหนังแล้วก็ตัณหาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการไม่ได้ เพราะถ้าเกิดเราอยากจะเป็นแบบพระเจ้าแต่เรายังคลุกคลีอยู่กับเนื้อหนังคลุกคลีอยู่กับตัณหาและราคะอยู่ คนของพระเจ้าจะเป็นเหมือนกับพระเจ้าจะเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นได้ยังไงถูกต้องไหมครับ ดังนั้นนี่คือคำนิยามนะครับแล้วก็ เรียกว่าเป็นบทเรียนที่ผมจะให้ไว้นะครับจากมาตรฐานของตัว S นะครับ spiritual not carnal นะครับก็คือเป็นบทเพลงที่ยกชูจิตวิญญาณแล้วก็คุณธรรมของผู้ที่เชื่อแล้วก็ผู้ที่ฟังให้เข้าใกล้พระเจ้าให้รู้จักสง่าราศีของพระเจ้ามากขึ้นไม่ใช่เพลงที่กระตุ้นเนื้อหนังกระตุ้นตัณหากระตุ้นความรุนแรง มาตรฐานอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ก็คือตัว I นะครับและเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับตัว I นะครับ inspirational not degrading นะครับก็คือเป็นเพลงที่ ให้แรงบันดาลใจที่ถูกต้องนะครับเป็นเพลงที่มอบความหวังมอบแรงบันดาลใจไม่ใช่เพลงที่สร้างความถดถอยให้กับสภาพจิตใจ ของทั้งตัวผู้ฟังแล้วก็ตัวผู้ร้องนะครับ เพลงที่บรรยายตัวเองหรือที่เรียกตัวเองว่าเป็นเพลงคริสเตียนนะครับควรช่วยให้ผู้ฟังได้รู้จักกับความสงบความหวังความรักที่พระเจ้าประทานให้กับผู้ที่เชื่อในพระองค์ ไม่ใช่ความสับสนวุ่นวายในโลก ไม่ใช่ความมืดมนในชีวิตแน่นอนนะครับว่า ชีวิตคริสเตียนเนี่ยเป็นชีวิตที่ทรหดแล้วก็เรียกว่าสมบุกสมบันในหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าเราแต่ละคนคริสเตียนแต่ละคนนั้นมีการต่อสู้ที่เราต้องต่อสู้กับฝ่ายโลกที่เราต้องต่อสู้กับพลพรรคของทางโลก แต่ถ้าเกิดเรามีชีวิตอยู่ในพระวิญญาณของพระเจ้าแล้วเนี่ยเราจะมีความหวังและความรัก นะครับรวมทั้งเรายังมีความสงบเพราะเรารู้แน่นอนว่าเราอยู่กับพระเจ้าผู้ที่สามารถช่วยเราได้ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเองเพลงที่ถูกร้องออกมาจากปากของคริสเตียนควรเป็นเพลงที่แบ่งปันความสงบความหวังและความรักที่พระเจ้ามอบให้ ที่พระเจ้าพร้อมที่จะประทานให้กับใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์ ไม่ใช่ไปโฟกัสอยู่กับความวุ่นวายของทางโลกความสับสนอลหม่านที่เกิดขึ้นในสภาพจิตใจของตัวเองหรือว่าความมืดมนในชีวิตนะครับความสิ้นหวังปัญหาต่างๆนะครับสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่คริสเตียนควรจะพูดออกมาให้กับคนภายนอกได้ฟัง บทเพลงนะครับสะท้อนสภาพจิตใจของผู้ร้องและสร้างทัศนคติหรือว่าวิสัยทัศน์ให้แก่ผู้ที่ฟัง หากเพลงเต็มไปด้วยความสับสนมืดมน มันก็สะท้อนสภาพจิตใจของคนร้องว่าคนคนนั้นเต็มไปด้วยสภาพจิตใจที่มืดมน ชีวิตของเขามืดมน และก็สับสน รวมทั้งมันก็สร้างทัศนคติให้แก่ผู้ฟังว่าโถชีวิตของโลกใบนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วย อะไรแย่ๆเต็มไปหมดชีวิตคริสเตียนเต็มไปด้วยเรื่องแย่มากมายชีวิตคริสเตียน ไม่มีความสงบไม่มีความหวังชีวิตคริสเตียนมันสิ้นหวังไปแล้ว แต่ถ้าเกิดในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดเพลงที่ถูกร้องออกไปจากปากของคริสเตียนเนี่ยเต็มไปด้วยความรักความหวังและก็ความสงบเนี่ยนะครับมันก็สะท้อนสภาพจิตใจแล้วก็สะท้อนชีวิตคริสเตียนของคนคนนั้นว่าชีวิตคริสเตียนเนี่ยเต็มไปด้วยความสงบความสุขแล้วก็ความหวังที่เรามีในพระเจ้า รวมทั้งยังสร้างทัศนคติที่ดีงามต่อคริสเตียนให้แก่คนที่ฟังด้วยเหมือนกันนะครับคนที่ฟังก็สามารถคิดได้ว่าชีวิตคริสเตียนนั้นเต็มไปด้วยพระพรมากมายชีวิตคริสเตียนนั้นเต็มไปด้วยความสงบความหวังในพระเจ้าแล้วก็ความรักที่พวกเขาสามารถ มีได้ถ้าเกิดพวกเขาเพียงแค่เชื่อในพระผู้สร้างของเรา ดังนั้นเพลงนะครับจึงมีความสำคัญทั้งต่อผู้ร้องเองในการที่เป็นการสะท้อนสภาพจิตใจ แล้วก็ยังมีความสำคัญต่อตัวผู้ฟังเองด้วยนะครับถ้าเกิดเราร้องในสิ่งที่ดีงามออกไป คนฟังก็จะได้รับทัศนคติที่ดีงามสามารถเห็นมุมมองของคริสเตียนที่ดีงามออกมาได้นั่นเองนะครับ คำกล่าวของคุณเอเลนจีไวท์นะครับจากหนังสือข่าวประเสริฐสู่เยาวชนนะครับหน้า สี่ร้อยสี่ ย่อหน้าที่หนึ่งนะครับ เราไม่ควรแสดงออกให้ชาวโลกเข้าใจอย่างผิดๆว่าคริสเตียนเป็นคนที่เศร้าหมองและไม่มีความสุข นะครับแน่นอนว่าชีวิตคริสเตียนเต็มไปด้วยการต่อสู้เต็มไปด้วยการดิ้นรนมากมาย นะครับนั่นก็เพราะว่าเรานั้นเป็นปฏิปักษ์เป็นศัตรูกับทางโลกแต่เรานั้นอยู่ในโลก เราต้องต่อสู้กับตัวเองเราต้องต่อสู้กับผู้ที่ต่อต้านเราต้องต่อสู้กับตัณหาราคะ ต่อสู้กับซาตานเต็มไปด้วยการดิ้นรนเต็มไปด้วยความกระเสือกกระสนมากมาย แต่ตราบใดที่คริสเตียนสู้ด้วยอำนาจของพระเจ้า เราสามารถแสดงให้คนภายนอกได้เห็นนะครับได้ว่าคริสเตียนนั้นเป็นคนที่เต็มไปด้วยความสุขและยังมีความหวังอยู่เสมอ มีพระพรแล้วก็พระสัญญาอยู่กับพวกเขาอยู่เสมอและเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับคนมากมายจะได้เห็นสง่าราศีแล้วก็ความงามของพระเจ้า พระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้านะครับแต่ท่านทั้งหลายเป็นชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้ว เพื่อท่านทั้งหลายจะได้สำแดงพระบารมีขององค์ผู้ที่ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายออกมาจากความมืดเข้าสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ คริสเตียนนะครับเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยเกียรติและเต็มไปด้วยแสงสว่าง ถ้าเกิดเรามองหาแสงสว่างนั้นจากพระเจ้าเราสามารถมีความสุขเราสามารถที่จะ ร้องสำแดงพระบารมีของพระองค์ผู้ที่ได้ทรงเรียกพวกเราให้ออกมาจากความมืดได้ คริสเตียนคือชนชาติที่มีเกียรตินะครับ ดังนั้นเมื่อเรามีเกียรตินั้นที่มาจากพระเจ้าแล้วเราต้องแสดงเกียรติแล้วก็บารมีของพระเจ้าความรักของพระเจ้าออกไปสู่ชาวโลกภายนอก หนึ่งเทสะโลนิกานะครับบทที่ห้าข้อห้าท่านทั้งหลายเป็นบุตรของความสว่างและบุตรของกลางวันเราไม่ได้เป็นของกลางคืนหรือของความมืด นะครับคล้ายคลึงกับหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้าเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เรานั้นคือคนที่อยู่ในความสว่างคือคนที่อยู่ในแสงเราไม่ได้อยู่ในความมืดมนเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในความมืดมนอีกต่อไปเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในความสิ้นหวังอีกต่อไปแต่เรามีแสงสว่างเรามีแสงแห่งความหวังแสงแห่งความรักแสงแห่งพันธสัญญาที่เราสามารถหาได้ จากพระผู้สร้างของเรา สดุดีนะครับบทที่ห้าข้อสิบเอ็ดนะครับข้อนี้ถือว่ามีความ สวยงามมากๆนะครับเพราะว่าก็ยังได้กล่าวถึงการร้องเพลงอีกด้วยนะครับ แต่ให้คนทั้งปวงที่วางใจในพระองค์นั้นเปรมปรี ให้เขาร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดีอยู่เสมอเพราะพระองค์ทรงป้องกันเขาไว้ให้คนที่รัก พระนามของพระองค์ปรีดาปราโมทย์อยู่ในพระองค์ ให้คนที่วางใจในพระเจ้าให้คนที่เชื่อในพระองค์ให้คนที่เรียกว่าเป็นคริสเตียนนะครับ ใช้ชีวิตอย่างเปรมปรีให้พวกเขาร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดีไม่ใช่ด้วยความสิ้นหวังไม่ใช่ด้วยความโศกเศร้านะครับเพราะว่าพระองค์พระเจ้าของเราทรงป้องกันพวกเราไว้นะครับป้องกันคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์ นะครับเพื่อที่เราจะได้มีความยินดีปรีดาในชีวิต เมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในพระองค์ ดังนั้นนะครับการร้องเพลง จึง ถ้าเกิดออกมาจากปากของคริสเตียนเองจึงควรจะเป็นเพลงแห่งความหวังเพลงแห่งความรักเพลงแห่งความสงบเพลงแห่งความชื่นชมยินดี ไม่ใช่เพลงของความโศกเศร้าหรือว่าความสิ้นหวังในชีวิตพระธรรมสดุดีเมื่อสักครู่นี้นะครับถือว่าลึกซึ้งและก็สวยงามมากๆที่สามารถเกี่ยวเนื่องกับ topic หรือว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยได้เป็นอย่างดีนะครับ ดังนั้นนี่คือ เอ่อสองมาตรฐานใหม่นะครับที่ผมมาเสนอให้กับท่านในวันนี้นะครับตัว S นะครับ spiritual not carnal นะครับก็คือเป็นเพลงที่สนับสนุนคุณธรรมฝ่ายจิตวิญญาณนะครับแล้วก็การกระทำที่ดีงามไม่ใช่การกระตุ้นหรือว่าปลุกเร้าเนื้อหนังหรือว่าตัณหานะครับกับตัว I นะครับ inspirational not degrading ก็คือเป็นเพลงที่มอบแรงบันดาลใจมอบความหวังมอบความสงบให้กับผู้ที่ร้องแล้วก็ผู้ที่ฟังไม่ใช่เป็นเพลงที่ทำให้สภาพจิตใจหรือว่าจิตวิญญาณของผู้เชื่อต้องถดถอยลงไป นะครับ เราเรียนไปแล้วนะครับผมสี่ตัวในวันในตลอดสอง episode ที่ผ่านมานะครับตัว M ความหมายนะครับ meaningful ความหมาย ตัว U นะครับ untainted ซึ่งก็คือการที่ บทเพลงของพระเจ้านั้นไม่ถูกกลบเกลื่อนหรือว่าบิดเบือนโดยค่านิยมของทางโลกนะครับ แล้วก็มี spiritual กับ inspirational ที่ผมได้พูดไปในวันนี้นะครับ บทเพลงของพระเจ้านะครับ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นของขวัญให้กับมนุษย์นะครับถ้าเกิดเราจะมา ถ้าเกิดเราจะมองของขวัญนั้นด้วยความสิ้นหวังโดยความโศกเศร้าก็คงจะเป็นไปไม่ได้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีอะไรนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกท่านได้มองโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ทำเพลงผู้ที่ร้องเพลงของพระเจ้าทั้งในการนมัสการหรือว่าอาจจะร้องเพลงลง YouTube ร้องเพลงในโซเชียลมีเดีย Facebook ใดๆ Instagram นะครับ ขอให้จำเอาไว้ว่า ของประทานจากพระเจ้านั้นล้วนเป็นสิ่งดีบทเพลงของพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้มาก็เป็นสิ่งดี ดังนั้นเราควรที่จะร้องเพลงเหล่านั้นโดยความรักโดยความหวังโดยความชื่นชมยินดีอยู่เสมอ แล้วก็อย่าเอา ความ เอ่อเนื้อหนังหรือว่าตัณหานะครับค่านิยมของทางโลกค่านิยมของตัณหาราคะความบาปเข้ามาผสมเพียงเพื่อเราคิดว่าเราร้องออกไปแล้วเราจะได้ดึงผู้คนมากมายเข้ามาพระเจ้าไม่ใช่นะครับ จิตวิญญาณคือสิ่งที่พระเจ้าจะพอพระทัย และถ้าเกิดเราร้องเพลงโดยจิตวิญญาณโดยความจริง โดยความชื่นชมยินดีโดยความหวัง เราสามารถแสดงพระสิริของพระเจ้าให้กับคนภายนอกเพื่อที่เขาจะได้เห็นความงามของพระองค์แล้วถูกดึงเข้าหาพระองค์มากยิ่งขึ้น ในวันนี้เนื้อหาที่ผมจะมาแบ่งปันก็มีเพียงเท่านี้นะครับ episode ต่อไปนะครับเราจะมาจบกันที่ตัว C นะครับซึ่งจะเป็นอะไรนั้น อดใจรอกันไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีอะไรอีกใน episode หน้าขอให้ทุกท่านอดใจรอเอาไว้ในสัปดาห์นี้ของเรานะครับผมก็ขอบอกกับทุกท่านว่าขอพระเจ้าอวยพรนะครับ